ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียวอยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
อะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอาซียะอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในหน่วย เรื่องครอบครัวสุขสันต์นะคะ สำหรับหน่วยนี้นะคะเราจะมี หน่วยย่อยด้วยกัน 5 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือ ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว เรื่องที่ 2 หน้าที่ของบุคลากรในครอบครัว เรื่องที่ 3 การปฏิบัติหน้าที่ต่อบุคคลในครอบครัว เรื่องที่ 4 การมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว และ 5 สิ่งที่จำเป็นต่อบุคคลในครอบครัวนะคะเด็กๆตอนนี้เด็กๆก็อยู่ที่บ้านเด็กๆก็อยู่กับครอบครัวนะคะเด็กๆก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าแล้วก็พี่น้องใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมที่จะเรียนหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ที่ 1 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ คนที่เป็นครอบครัวเดียวกันมีความสัมพันธ์กัน เริ่มจาก คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณแม่ คุณแม่ ซึ่งเป็นลูกของคุณตากับคุณยายค่ะ คุณพ่อ ซึ่งเป็นลูกของคุณปู่กับคุณย่าค่ะ ลูกชาย และลูกสาวค่ะ ซึ่งลูกชายและลูกสาว เป็นลูกของคุณแม่และคุณพ่อนั่นเองค่ะ วันที่ 2 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ คือ ทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป เริ่มจาก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มีหน้าที่ เลี้ยงหลานๆค่ะ คุณพ่อ มีหน้าที่ ออกไปทำงานนอกบ้าน หาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ และถ้ามีสิ่งของในบ้านชำรุดเสียหาย คุณพ่อก็ยังเป็นช่างซ่อมด้วยนะคะ ส่วนหน้าที่ของคุณแม่ คือเป็นแม่บ้าน ดูแลทุกอย่างเรื่องทุกอย่างภายในบ้านทั้งหมดเลยค่ะ โอ้โห คุณแม่เก่งจังเลย สมแล้วที่เป็น superwoman ค่ะ และลูกๆมีหน้าที่ในการตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือ การปฏิบัติตนที่ดีต่อบุคคลในครอบครัว เช่น การเคารพตามกฎของคนในครอบครัวค่ะ การเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ การช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านค่ะ เด็กคนไหนทำบ้างคะ สุดยอดมากเลยค่ะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การมีส่วนร่วมภายในครอบครัวค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ คือ คนในครอบครัวต้องมีส่วนร่วมในการดูแลครอบครัว และดูแลบ้าน เพื่อให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เช่นอะไรบ้าง กวาดบ้านถูบ้าน ล้างถ้วยล้างจาน พับเสื้อผ้า ทำได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวได้แก่ ปัจจัย 4 นั่นก็คือ 1. ที่อยู่อาศัย 2. อาหาร 3. เครื่องนุ่งห่ม และ 4. ยารักษาโรค และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ ความรักความอบอุ่นของสมาชิกในครอบครัวค่ะ
เด็กๆคะท้ายคลิปนี้นะคะ วันนี้ท้ายคลิปนี้คุณครูมีเกม มาให้เด็กๆช่วยกันหาคำตอบให้คุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ภาพข้อ1 ภาพไหนเป็นครอบครัวขนาดเล็ก เอ๊ะภาพไหนนะ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง เด็กๆช่วยคุณครูหาคำตอบนะคะ ติ๊กตอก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  เอ๊ะ ภาพไหนนะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพครอบครัวเล็กก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไป ข้อที่สองถามว่า ภาพไหนเป็นครอบครัวขนาด ใหญ่ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะเด็กๆมาช่วยกันหาคำตอบให้คุณครูนะคะเด็กๆ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วคิดเลยค่ะ ติ๊กตอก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  ภาพไหนนะ ดูซิวันนี้มีคนเก่งคนไหนตอบได้บ้างเอ่ย ภาพไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือภาพที่สองนั่นเองค่ะ นี่ภาพที่สองก็คือภาพครอบครัว ใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยหลาย คนหลายท่านนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือกับตัวเองดังๆค่ะ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคะท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูมี การบ้านให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยบอกลักษณะของครอบครัวของเด็กๆว่า เป็นครอบครัวใหญ่หรือ ครอบครัวเล็ก และมีสมาชิกกี่คนใครบ้างนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปส่ง ในกลุ่ม LINE นะคะ ในแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย